ลุ้นรับเสื้อช่อง แปด จำนวน หนึ่งร้อยแปด รางวัล เพียงกด subscribe ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ใจที่มันรักเธอ แค่อยากได้รักกลับมาสักครั้งฉันให้เธอแล้วทุกอย่าง
เจเลมอนคะ มาถึงหรือยัง
ตอนนี้วงการบันเทิงเป็นยังไงบ้าง
ก็สูงนะคะ ที่
ทิพดาวกับคุณพุทธเหรอ ไอ้ แล้วจะให้เจ๊ทำไงล่ะ
เจ๊คะ เจ๊ช่วยตามเจ๊วิกกี้อะไรนั่นหน่อยได้ไหมอะคะ ผู้คิดว่าเขาต้องกำลังหาทางแฉอยู่แน่ๆ
โอ้ย แล้วไปจำนางวิกกี้ได้ที่ไหนล่ะเนี่ย
นะเจ๊นะช่วยหน่อยนะ นะ
เออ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 เจ๊จะพยายามนะ
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้นะ
ใจเย็นๆก่อนนะแก
พี่เลมอนครับ พี่เลมอน
อืม
เมื่อกี้ตอนที่ผมยืนชิงชงอยู่อะมีผู้ชายโถงข้างมาชะโงกดูอะไรก็ไม่รู้อะครับพี่
โอ้ย เขาก็ดูหนอนอิโมโจไตของเธอนั่นแหละ ผู้ชายเนี่ยแบบเป็นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไงรู้จักไหมตุ๊ดอะ
หึ แต่เขามีหนวดด้วยนะพี่ คนเป็นตุ๊ดไม่น่าจะมีหนวดมีเครานะพี่
ตุ๊ดน่ะมีหนวดเต็มไปหมดเลยไม่ใช่แค่มีหนวดอย่างเดียวนะมีลูกมีเมียเดี๋ยวโอ้ยเต็มบ้านเต็มเมือง ตุ๊ดมีหนวด มันแก่ๆด้วยป่ะ
ใช่ครับลุงลุงหน่อยครับ
หายนางวิกกี้ นี่ไผ่เธอพาฉันไปหามันหน่อยเถอะ
หึพี่เลมอนจะให้เขาไปดูหนอนอีโมโจไตของพี่เหรอครับ
โอ้ยไม่ให้มันดูอีโมโจไตหรอกให้มันดู ไปไปไป
พี่เลมอนกำลังมาช่วยละ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
สวัสดีครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้พร้อมไหม น่าใจหายเหมือนกันนะครับเนี่ย อยู่กันมาตั้งหลายเดือน เผลอแป๊บเดียว นี่ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เจอกัน ที่ผ่านมา เราอาจจะมีเรื่องดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ผมก็อยากจะขอให้ทุกคนให้อภัยกันนะครับ แล้วก็ขอให้พวกคุณทุกคน เลือกและเก็บแต่ความทรงจำดีๆนะครับ ต่อจากนี้ไป ทุกคนก็ต้องไปตามทางเดินของตัวเองแล้ว อย่าลืมกันนะครับ ส่วนผมก็ขอสัญญาเหมือนกัน ว่าจะไม่ลืมพวกคุณ แน่นอนครับ ขอทุกคนโชคดีนะครับ
คุณปฏิพัฒน์คะ เมซี่ก็ขอให้คุณ โชคดีเหมือนกันนะคะ Good luck ค่ะ
ฉันเห็นคลิปคุณพุทธเรียบร้อยเลยจ้าเมซี่เอ้ยคุณพุทธนะโอ้ยตายแล้วแซ่บเวอร์มากนี่เธอรู้ไหมว่าฉันเห็นนะน้ำฉันทะลักอย่างกับแม่น้ำแยงซีเกียงเลยเธอ
เจ๊อย่ามัวบ้าผู้ชายได้ไหม จะทำอะไรก็รีบทำ
รู้แล้วนะนี่ฉันจะบอกให้รู้นะว่าฉันกำลังเอาไฟล์คลิปเนี่ยจะไปสับเปลี่ยนที่ห้อง control แกคอยอยู่ก็แล้วกันคอยดูให้ดีๆคนจะต้องกรี๊ดกันทั้งประเทศเลยหล่อน
นี่ไผ่ เธอต้องช่วยพี่นะ
ทำอะไรเหรอครับ
นี่ เธอไปเอาตั้มได ที่นางวิกกี้ถืออยู่นะมาให้ฉัน
เอาอะไรนะครับ
ไอ้แท่งๆที่นางวิกกี้มันถืออยู่นั่นนะเอามาให้ฉัน
ครับ
เออ จะไปทื่อๆอย่างนี้ได้ยังไงเล่า มันต้องวางแผนก่อนนี่ เข้าใจป่ะ เอ้า อีนางวิกกี้ไปไหนแล้วเนี่ย
เอาละจ้าสาวๆจ้าตอนนี้ผู้ชมทยอยเข้าฮอมาแล้วนะ สาวๆทุกคนเช็คความเรียบร้อยของตัวเองให้เรียบร้อยผมเผ้าหน้าตานะอีกห้านาทีเจอกันหลังเวทีจ้ะ
ผู้ เรื่องคลิปเราจะเอาไงกันดีเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะ พี่เลมอนทำได้
ตื่นเต้นอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ หรือว่ากำลังมีใครบางคนร้อนใจอยู่
นางฟ้า แกบอกมาซะดีๆนะ ว่าแกคิดจะทำอะไร
ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย แต่ถ้าแกอยากรู้ แกก็ลองไปถามเมซี่สิ
โอ้ ไม่ต้องถาม เพราะดาว วี ที อาร์ แนะนำตัวของเธอขึ้น คนทั้งประเทศก็จะได้รู้จักดาวิกาแก้วไปถึงไส้ติ่งเลยล่ะ
โอ้ยหายไปไหนนะ ไวจริงๆคนหรือผีวะเนี่ย
นั่นไงนั่นไง
วิกกี้ตามไปสิอย่ารอช้าอยู่ใหญ่
เออพี่เลมอน
อ๋อคุณพุทธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จะไปไหนกันล่ะครับงานจะเริ่มแล้วนะ
โอ้ยก็จัดการเรื่องคุณพุทธสิคะ
อะอะไรนะครับ จัดการเรื่องผม
ไม่ใช่เรื่องคุณพุทธค่ะ พุทธค่ะ พุทธ พุทธปาดพุทธพุทธปาดพุทธปาดพุทธปาดนะคะ เอ่อยังไงต้องขอตัวก่อนนะคะไม่ไหวจริงๆนะคะขออนุญาตนะคะไปไปขอโทษค่ะ
ป้า
เอ็ม พี สี่ ดาวิกาแก้วแววจินดาค่ะ